เดือด เละ เอื้อ
โคตรกวนตีน
เขียวจัดจัด
อยากจะกรี๊ด
มันสุดยอด
I'm a monster.
เลือดสาดกระเด็นกระดอนแต่ออกมาแล้วทุกคนมีความสุข
ทั้งสนุกทั้งฮาทั้งโหด
Toxic Avenger บอกเลยว่าแตกต่าง รั่วมันฮาแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นเอยความ comedy เอยหรือแม้กระทั่งดราม่าเองก็ตามเนี่ยอย่างที่บอกครับว่ามันเป็นรสชาติใหม่ที่อยากให้มาลองกันจริง ๆ ครับ
อันเนี้ยมาดูแน่นอนไม่ผิดหวังสายฮีโร่สายฮาสายรั่ว
กวนตีนมากครับ หนังสุดยอดมาก เอาซะอยู่หมัดเลยครับผม
สตูดิโอ Terrifier เอาเป็นว่าการันตีความโหดละกัน
ฮีโร่พันธุ์ท็อกซิก The Toxic Avenger วันนี้ในโรงภาพยนตร์นะคะ
He's an ugly son of a bitch.
The Toxic Avenger.
That's what the kids are calling him. I think it's
The Toxic Avenger วันนี้ในโรงภาพยนตร์